สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงของวันว่างๆนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการสอนงานนี่แหละครับต่อนะครับ แต่เพราะว่ามีคนถามว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เราควรจะมีการสอนงานนะครับ ก็เราดูง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ ก็คือเมื่อมีการรับพนักงาน เข้ามาทำงานใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่นะครับ ในการรับพนักงานคนหนึ่งเนี่ยนะครับ สิ่งที่ต้องสอนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของฝ่าย HR ก่อนเลยนะครับ ก็คือสอนเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร ภายในองค์กร อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจต่างๆ แล้วก็ผังองค์กรนะครับ แล้วก็รูปแบบของการบังคับบัญชานะครับ แล้วก็อย่างอื่นต่างๆนะครับ มีเรื่องของ safety เรื่องอะไรก็ใส่เข้ามา จากนั้นนะครับก็ส่งไปที่ในหน่วยงานของตัวเองนะครับ วันนี้ พอไปถึงหน่วยงานของตัวเขาเองแล้วเนี่ยนะครับ คนที่เป็นหัวหน้าก็มีหน้าที่นะครับในการพูดเรื่องของลักษณะงานหรือภาพรวมนะครับ แบบที่เราพูดถึงวิธีการสอนนะครับ วิธีการปฏิบัติไปแล้วนะครับ ตัวที่2นะครับก็คือเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงโอนย้ายตำแหน่งนะครับ หรือแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งบุคลากร นะครับงั้นเมื่อมีการโอนย้ายนะครับ หรือ transfer ไปอยู่อีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ ก็ต้องมีการเรียนรู้เรื่องของงานใหม่ หรือการแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งนะครับ โดยเฉพาะบางคนนะฮะที่ทำงานเป็นพนักงานนะครับ แล้วเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับบังคับบัญชาเป็นหัวหน้านะครับ อาจจะต้อง มีหลักสูตรเฉพาะนะครับ มีการสอนเฉพาะนะครับอย่างเช่นเรื่องของ การบริหารคนสำหรับหัวหน้างานนะครับ ตัวที่3เนี่ยนะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนะครับ หรือเปลี่ยนแปลงกระบวนการทำงาน หรือการนำเครื่องจักรมาใหม่ๆมาใช้นะครับนั้น เราปฏิเสธไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยีของเราเนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับนั้น ทุกคน ก็ต้องเรียนรู้นะครับ หรือการนำเครื่องจักรมาใหม่ๆมาใช้ก็ต้องมีการสอนนะครับ ต้องมีการสอนโดยการทำเครื่องจักรมาใช้หรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นบริษัทที่เราซื้อเข้ามาแหละฮะเข้ามาสอนเราอีกทีนึงแล้วหัวหน้าก็สอนลูกน้องต่อๆไปนะครับ แล้วก็หรือนะครับอันดับที่4เนี่ยก็คือเมื่อผลการปฏิบัติงานของพนักงานตกต่ำหรือเบี่ยงเบนจากมาตรฐาน อันนี้แหละครับหัวหน้าอาจจะต้องเข้าไปสอนนะครับ แต่ลักษณะของการเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของโคชชิ่งนะครับ ไปคอยแนะนำนะครับ แล้วก็สอบถามเพื่อที่จะดึงนะครับให้มาตรฐานมันได้นะครับ หรือมาตรฐานสูงขึ้นนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือเป็นการ วางแผนสืบทอดตำแหน่งนะครับ หรือในแต่ละองค์กรนะครับ ผมไม่รู้ว่าองค์กรของทุกท่านมีหรือเปล่านะครับ องค์กรที่ผมอยู่เนี่ยผมจะมีเขาเรียกตำแหน่งหนึ่งเขาเรียกว่า successor ก็คือเป็นตัวตายตัวแทนนะครับ จะทำเฉพาะตำแหน่งที่สำคัญนะครับสำคัญหมายถึงถ้าเกิดเราขาดตำแหน่งนี้ไปเนี่ยองค์กรอาจจะมีปัญหานะครับ เราก็จะมีคนสืบทอดตำแหน่งนะครับ ก็คือเรียนรู้การปฏิบัติงานของตำแหน่งนั้นๆไว้แล้วนะครับ พอคนนี้ออกปุ๊บหรือ เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ คนนี้ก็จะขึ้นมาแทนทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องรับจากข้างนอกนะครับมันก็ต้องมีการสอน อันนี้มันเป็นการวางแผนนะครับของแต่ละองค์กรนะครับมันอันนี้คือหลักๆเลยนะครับใน 5 หัวข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดมีลักษณะนี้ปุ๊บนะครับ เมื่อนั้นแหละครับ ควรมีการสอนงานเกิดขึ้นนะครับอ่ะแล้วในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดชอบนะครับ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ